ละครเวทีนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการอย่างมิสไซ่ง่อนรอบกาล่าค่ะหรูรสอลังการนะคะ ไม่เสียชื่อของเจ้าพ่อคุณบอยถกลเกียรตินะคะ
คุณบอย
ที่จัดงานเพราะว่าเหล่าคนบันเทิงเซเลบริตี้นะคะ ครึ่งวงการเลยทีเดียวตบเท้าเข้าร่วมงานนี้เรียกว่าเป็นออสการ์น้อยๆเลยแหละ
มีใช่ มีการเดินพรมแดงกันเกิดขึ้นด้วยนะครับ เป็นรอบกาล่าจริง ๆ นะ
จริงรู้
ดูทุกคนดูดาราทุกคนดูขะเขินนะ
รู้มาก
ดูเหมือนไม่ค่อยชินกับการโดนกันข้อให้เดินพรมแดงสักเท่าไหร่นะฮะนี่พี่ตี่นาสวยมาก
ถูก ใช พี่ตินาเซ็กซี่เนาะอู้เห็นแล้วเราก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบเราแพ้นะเราแพ้เราอายุน้อยกว่าพี่หนุ่มแล้วก็มี
โอ้โห ในพี่หนุ่ม มากับภรรยา
ภรรยาคนสวยมาด้วยนะคะ มีหลากหลายเลยอันนี้เขาเป็นคู่ขวัญก่อนหน้านี้คู่กรรม
หนูนาบี้ คู่กรรม ใช่ ไม่ใช่เตรียมจะเป็นคู่กรรมไง
<laughs> อ่ะ
ภาพยนตร์พูดผิด
เออพูดผิดใช่ไหมโอ้โหนี่คนนี้ก็มาสวยแบบอลังมากเลยแก้มนะผอมลง
นั่นแหละ ใช่ แก้ม นี่นึกว่าบียองเซ่หรือเปล่านั่นบียองเซ่
ผอมลงด้วยถูกค่ะ
มีฮั่นมีโดมด้วยนะครับงานนี้
เรียกได้ว่าบรรยากาศงานนี้เนี่ยอลังการจริง ๆ เลยนะน้องนัทนะ เราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนออสการ์ไทยแลนด์
ใช่ครับผมไปฟังเสียงจากคุณบอยดีกว่า เพราะว่าในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับ เขาบอกว่าค่อนข้างปลื้มเลยทีเดียว เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็หยิบเอามาจากละครเวทีบรอดเวย์ไง แต่ว่าคราวนี้มาทำในเวอร์ชั่นของภาษาไทยครับ
ค่ะ ถูกต้อง
ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่ามิสไซ่ง่อนเป็นละครในดวงใจเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้มา 20 กว่าปีแล้วนะครับแล้ววันนี้ ได้มาทำเป็น ภาษาไทยมาทำในประเทศไทยแล้วเราเป็นคนกำกับเองด้วย การที่ได้เห็น สิ่งต่างๆในมิสไซ่ง่อน ไม่ว่าจะเป็นภาพของตัวแสดงต่างๆ หรือว่าบทเพลงต่างๆ มาร้องกันสดๆ บนเวทีเมืองไทยรัชดาลัยนี้มันพิเศษกับผมมากในค่ำคืนนี้ เป็นไปตามเป้ามากๆ เป็นไปตามเป้ามากคือพูดง่ายๆของเขาดีอยู่แล้วนะครับของเขาดีอยู่แล้ว แล้วก็เราก็มี การเราก็มาทำหน้าที่ให้มันเกิดเป็นชีวิตขึ้น แล้วก็โลดแล่นอยู่บนเวทีได้ แล้วก็ เล่าเรื่อง ในแบบที่เราอยากจะเล่าในอารมณ์ที่เราอยากจะเล่า มันมีความพิเศษมาก ๆ ครับเรื่องนี้ ฝากมิสไซ่ง่อนด้วยนะครับ เป็นละครเวทีระดับโลกที่วันนี้ได้มาให้คนไทยได้ดูกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคนไทยจะต้องรักมิสไซ่ง่อนมาก ๆ เพราะว่ามันสนุกแล้วมันก็กินใจซาบซึ้งกินใจมาก ๆ เลยโศกนาฏกรรมความรักท่ามกลางสงครามนะครับ
เขาเรียกว่าโศกนาฏกรรมความรักนะ แสดงว่าเรื่องนี้นะคะ ต้องทั้งดราม่าทั้งเข้มข้น
ใช่เจ็บปวดจริงๆ
ทั้งเศร้าทั้งเจ็บปวด
คือตอนจบของเรื่องนะ คือทุกคนนั่งอึ้งอยู่อะ
ใช่ไหม
นั่งอึ้งเงียบกันอยู่นะครับ เพราะว่ากำลังแบบกินใจกันกำลังซึ้งกันอยู่นะครับสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ
นอกจากทางด้านผู้อำนวยการสร้างแล้วนะครับผมยังมีอีก 3 หนุ่มนะครับจากบ้านเดอะสตาร์นะครับ ทั้งโดม แก้ม แล้วก็ฮั่นนะครับ ขออภัยมี 2 หนุ่มแล้วก็ 1 สาวนะ วันนี้ก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ที่มาร่วมดูมิสไซ่ง่อนกันนะครับไปดูดีกว่าไปฟังดีกว่าว่าเขาคาดหวังกับเรื่องนี้กันอย่างไรกันบ้างครับ
ถูกค่ะ ค่ะ
คือวันนี้มาตั้งใจมาให้กำลังใจทุกคนจริงๆ เพราะว่าเรารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยฝึกซ้อมตั้งใจกับงานนี้มากๆจริงๆ ก็อยากจะมาให้กำลังใจทุกคนครับ
ครับเหมือนกันครับก็แต่ละคนกว่าจะ ซ้อมแล้วกว่าจะออกมาเป็นละครเวทีเรื่องหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนเหมือนกันครับ
ก่อนหน้านี้พี่ได้ทราบเนื้อเรื่องมาก่อนไหมครับว่ามันเป็นแนวไหนอะไรยังไง
ก็ทราบมาบ้างว่าเป็นเกี่ยวกับสงครามที่เวียดนามนะคะ ก็เกิดที่เมืองไซ่ง่อน แล้วก็พระเอกกับนางเอกพบรักกันในสถานที่นั้นค่ะ เรื่องนี้เชื่อว่าต้องเป็นแบบดราม่ามากๆ แล้วก็ต้องอยากเตรียมตัวมาร้องไห้เลยค่ะสำหรับวันนี้ จริง ๆ เพราะมันเป็นความรักที่แบบว่า มันจะบอกว่าไม่สมหวังก็ไม่สมหวัง แต่ว่าก็มันมีความสุขอยู่ในนั้น
ก็แอบได้ดูตัวอย่างอะไรเงี้ยได้เห็นเพลงได้ฟังเพลง แล้วก็ รอเลยครับรอว่าแต่ละเพลงนี้ต้องเพราะมากแน่ๆคือแปลเนื้อภาษาไทยต่างๆเนี่ยอยากฟังมากๆ คือวันนี้
คือเป็นใช่นะฮะ
นี่เป็นงานหลักการการันตีนะคะจากนักร้องคุณภาพเสียงดีนะคะ
อืม
จากเวทีเดอะสตาร์ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยพวกเขาเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้หลายๆคนที่มีโอกาสเนี่ยได้เข้าไปชมกันนะคะกับละครเวทีเรื่องนี้ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ อืม
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบรรยากาศภายในสงครามเวียดนามที่เกิดขึ้น ใครสนใจนี่ต้องบอกเลยนะคะว่านอกจากนักแสดงเสียงร้องคุณภาพแล้ว แสงสีเสียงฉากอลังการแน่นอน
จัดเต็มแน่นอนนะครับคือ
คุณบอยซะอย่างเนาะ
มันเป็นละครที่ครบรสจริงๆนะครับได้มีโอกาสไปดูมาแล้วนะครับคือเป็นความรัก
ค่ะ
จริงๆแล้วก็เป็นพูดถึงผลเสียของสงครามด้วยว่าการทำสงครามเนี่ยมันแบบไม่ได้แบบดีอ่ะมันเป็นแบบเล่าทุกแง่มุมรอบด้านแล้วก็เพลงเพราะแล้วก็คือร้องคือพูดยังเป็นภาษาเป็นตัวโน้ตอ่ะ
อืม ค่ะ ภาษาเพลงอ
คือเป็นละครืเพลงจริงๆเลยนะครับผม
ม